ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้แม่ค้ามีเสื้อไหมลาวนะคะ มาเซลล์ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ ค่าส่ง สามสิบ ปลายทาง ห้าสิบ บาทนะคะ ปกติเสื้อรุ่นนี้จะขายอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าจัดส่งต่างหากนะคะ อันนี้แม่ค้าจะนำมาเซลล์อยู่ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่แม่ค้าใส่จะเป็นอก สามสิบสอง มีเหลือแค่ตัวเดียวนะคะ คือสีฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น สามสิบสอง สีม่วงนะคะ สามสิบสอง สีม่วงนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ จัดโปรเลยนะคะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลออกส้มนะคะ เป็นงานทูโทนนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เหลือตัวเดียวนะคะ สีเหลืองตัวที่หนึ่งนะคะ อ่า คาดเอวตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท สวยมากนะคะ งานจริงลูกค้าดูได้ รับประกันคุณภาพนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสีครีมนะคะ สีไข่เหลืองไข่ อก สามสิบสอง นะคะ อก สามสิบสอง ต่อไปนะคะ อก สามสิบสอง สีชมพูบานเย็นนะคะ อก สามสิบสอง สีชมพูบานเย็น อก สามสิบสอง สีบานเย็นนะคะ รุ่นที่แม่ค้าใส่นะคะ เป็นรุ่นเจ้านางนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น เอานี่อก สามสิบสี่ ต่อไปจะเป็นสีขาวนะคะ สีสิบ สี่ สี่สิบ อ่า สีขาวนะคะ สามสิบสอง นะคะ สีขาว สามสิบสอง สามสิบสอง จะเหลือเยอะนิดนึงนะคะ ต่อไปตัวนี้จะเป็น สามสิบสอง นะคะ สามสิบสอง สีแดง สามสอง สามสี่ ใส่ได้นะคะ รุ่นนี้ งานจริงคือสวยมากนะคะ สามสิบสอง สามสิบสี่ ใส่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นสีฟ้า สามสิบสอง สามสิบสี่ ใส่ได้นะคะ กระดุมคาดนะคะ แล้วก็มีโบนะคะ มีแค่ สามสิบสอง กับ สามสิบสี่ เท่านั้นนะคะ ต่อไปตัวนี้ สามสิบสอง นะคะ สีฟ้า สามสิบสอง คอเจ้านางนะคะ ต่อไปจะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียว สามสิบสอง นะคะ สีชมพูบานเย็น รุ่นนี้จะเป็นรุ่นระบาย คือใส่เข้ารูปสวยมากนะคะ สามสิบสอง เหลือแต่ สามสิบสอง เท่านั้นนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ ใครใส่ได้มาเอาไปใส่นะคะ ต่อไปสีแดงนะคะ สีแดงรุ่นที่แม่ค้าใส่รุ่นเจ้านางนะคะ เหลือหนึ่งตัวอกสามสอง ต่อไปสีเหลืองคาดเอวนะคะ งานดีไซน์สวยรุ่นนี้แต่ก่อนขาย ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สีเหลือง สีเหลืองนะคะ สีเหลืองดอกคูณนะคะ ต่อไปจะเป็น สามสิบสอง สีน้ำตาลนะคะ รุ่นไหมหลาบนะคะ กระดุมด้านหลัง สามสิบสอง สีน้ำตาลนะคะ สามสิบสอง สีแดงนะคะ สามสิบสอง สีแดง มีผ้าตรงตรงกลางนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระดุมนะคะ อันนี้คือสีแดง สีแดงราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เท่านั้นนะคะ เฉพาะในไลฟ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ อก สามสิบสอง สามสิบสี่ สีชมพูนมนะคะ สีชมพูนมกระดุมเป็นแบบนี้เลยค่ะ งานจริง คืองานสวยมาก สีชมพูนมนะคะ อก สามสิบสอง สามสิบสี่ ใส่ได้นะคะ ต่อไปสีกลีบบัวอก สามสิบสอง เหลือหนึ่งตัวนะคะ สีกลีบบัวนะคะ อก สามสิบสอง ต่อไปนะคะจะเป็นสีเทาอก สามสิบสอง นะคะ สีเทาอก สามสิบสอง ตัวนี้จะเป็นสีบานเย็น สามสิบสี่ สามสิบสอง สามสิบสี่ นะคะ ใส่ได้นะคะ รุ่นกระดุมแบบนี้นะคะ สามสิบสอง สามสิบสี่ ใส่ได้นะคะ ใครใส่ได้ เอฟ ไปนะคะ สวยมากนะคะ ลูกค้า ค่ะสนใจสอบถามได้นะคะ ศูนย์เก้าแปดห้าแปดสี่หนึ่งห้าสองสี่ นะคะ ศูนย์เก้าแปดห้าแปดสี่หนึ่งห้าสองสี่ เดี๋ยวแม่ค้าทิ้งไลน์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ